ถึงเวลาทำอาหารแล้วนะคะ จะผัดมะเขือดำอันฝรั่งต้มมัน หมูสับก็ใส่ลงไปเลย หมูสับสองร้อยกรัม พริกเจ็ดเม็ดนะคะ ของฝรั่งอันนี้ มะเขือดำลงไป หั่นแล้วนะคะ น้ำมันหอยใส่ลงไป นะคะ รสดีจ้า ซีอิ๊วขาวนิดๆ น้ำตาลสักหน่อย อืม ผัดให้ฝรั่งก็ต้องใส่น้ำนิดๆนะคะ เนาะ รอให้มะเขือสุกแล้วมาชิมกัน ปิดท้ายนะคะ ชิมรสชาติแล้วใส่ต้นหอมลงไปเลย รอราดข้าวของคุณฝรั่ง นะ อันนี้ของสามีเป็นไทย พ่อปู่เป็นมันต้มนะคะ เนาะ ฝรั่งปนไทยของแท้นะคะ อืม นี่อาหารคนป่วยพ่อปู่เนาะ ของแท้ของแท้มันม่วง อืม เรียบร้อยนะคะ อาหารแลงวันนี้วันที่สิบเจ็ด เมษายน